โอเคครับผมกลับมาแล้ว ไม่ยากไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย1 โมงนะเมื่อกี้คว้าไปแล้ว <laughs> รอซอมบอย ครับผมเดี๋ยวรอ host ซอมบอยเนี่ย อาจเจอ หวายเอียงเก็บ กับตัวแทบไม่ทันเลยเมื่อกี้ คุณวันไอ เกมเมอร์ทีวีจากช่องทวิตใช่ไหมครับ วาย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  มันติด นี่ช่องนี้ครับตามเป็นผู้ตามที่ดีครับด่านนี้ อะไรไงเล็งไปแล้วเล็งไปแล้วเล็งเขาโดดก่อน เขาโดดถูกก็ไปสิครับ ปรับเอ้ยวิ่ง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  หมอบอยเองครับคุณคิวครับผมใช่ครับจำได้ครับคุณหมอบอย เกม Fall Guys โหลดฟรีนะครับโหลดฟรีโหลดฟรี เฮ้ยได้ไป1แชมป์แล้วดีใจ บิ๊กไม่ใช่อันนี้อะไรเนี่ยอะไร jump club jump club รอบแรกก็กระโดดเอ้ยเดินตามไปก่อนอุ้ยอุ้ยเกือบไปเกือบไป อุ้ยมีคนเอียงมีคนเอียงมีคนเอียงน้องสีส้มเอียงไปแล้วไอ้สีเหลืองสีเหลืองอุ้ยรอดได้ครับน้องสีเหลือง อย่าขวางครับอย่าขวางอย่าขวางพี่คิวอย่าขวางพี่คิวล่วงไปหนึ่งครับ โดดเล่น วิ่ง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 ตามไม้ก่อนวิ่งตามไม้ก่อน มีคนติดไม้ไปแล้วเมื่อกี้ วิ่งตามวิ่งสวนไม้นิดนึง โดดครับผม ไปต่อไปต่อ โดดก่อนครับ อย่าดึงครับอย่าดึงอย่าดึงหรือ โดด ตืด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  โดดครับผม เริ่มมีคนกลิ้งแล้วนะลวงไปอีกหนึ่งครับต้องการคนตกรอบ8คนนะครับตอนนี้ตกไปแล้ว7ครับผม อุ้ยยังเกือบตกรอบคนเมื่อกี้ เอ้ย ตืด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  ตืด ด่านนี้ Fall Guys เดี๋ยวขอนะลืมมองทางเลยอะเมื่อกี้รู้แต่ว่าซ้ายมือสุดด้านบนนะ เราจะวิ่งแล้วก็กระโดดครับผม เกาะ เอ้ยอย่าขวางครับอย่าขวาง ไปด้วย เกาะไม่ได้ คือรีบไปนะเมื่อกี้รีบไปมีคนเกาะอยู่นะครับเราเกาะเบิ้ลไม่ได้นะครับ นั่นไงเห็นไหม แต่เดือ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 ไปครับไปไป ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ดิ เกาะ โอ้โหเจอลูกตุ้ม รอก่อนรอก่อนรอก่อน ไหว <laughs> เอ้ยสู้สู้ โอ้โหมันไม่พุ่งขึ้นเลยเดี๋ยวก่อน ต้องการคนเข้ารอบแค่8คนนะครับตอนนี้ ยังไม่มีใครเข้ารอบไป พุ่งเกาะครับผมเกาะด้วยเกาะด้วยเกาะด้วยต้องรอบแล้ว1คนครับผมตรงนี้มีอยู่ประมาณ4คน เดี๋ยวรอก่อน โอเครอพัดลมไปนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพัดลมพัดกลับมาครับผม เจ แต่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  ตื้อดื้อตื้อดื้อ มาครับไปไป ตั้งสมาธิครับสมาธิครับ ไปพุ่งลงไปซะงั้น เดี๋ยวเราโดดตรงนี้ไม่ดีอะเนี่ย พุ่งครับผมเกือบได้ยาวเลยแบบนี้ เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งตัวตั้งตัวตั้งตัวครับแบ่ง ขอโทษครับ เขามีที่เยอะเกินไม่ดีครับผม โอเคได้เวลาตาเราแล้ว โอเคครับใจเย็นๆครับตอนนี้ ได้เวลามองที่ข้างล่างแล้วครับผม พุ่ง โอเคครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับตอนนี้ สีน้ำเงินครับสีน้ำเงินก่อน มีคนอยู่ชั้นเดียวกับเรานะครับผม แต่ดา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  อุ๊ยตกสีเหลืองสบายแล้ว มีคนอยู่ข้างบนนะครับผม อาจจะต้อง ด้านล่างสีน้ำเงินเขากำลัง ทำลายพื้นที่ให้ตัวเพื่อให้ตัวเองตกเร็วขึ้น <laughs> ตอนนี้ต้องการคนตกรอบ1คนนะครับ เหมือนเราจะเหลือที่เยอะกว่านะ แต่ก็ยังเหลือข้างล่างอยู่ครับผม ได้แชมป์ ครั้งที่2ตึงตึงตึง โอเคครับผมได้แชมป์อีกครั้งครับ